นี่คือฮอม ฮอมข้างสนามบินฮอมข้างสนามบินฮอมมาตลาดสีไข่ ตอนนี้กำลังสิออกไป ออกจากฮอม สนามบิน กำลังสิเข้าไปที่สนามบิน เจนว่าฮ้านแถวนี้ปิดเบิดแล้ว ฮอมสาม แดง กำลังไปเฮ็ดเวียก วันนี้ไปเฮ็ดเวียกสวยแหน่มื้อนี้ เข้าเวียกเจ็ดโมงครึ่ง เออ ร้านค้าหลายร้านก็ปิดไปแล้ว ธนาคาร เอส จี จังหน้า สำนักงานใหญ่ในประเทศลาวธนาคาร เอส จี ตอนนี้เป็นไฟเขียว ก็จะไปเลย เลยไปกันเลยไปกันเลย ตามไฟแรง ทางเข้าสนามบิน โอ้บรรยากาศ สดชื่นแจ่มใสดีมื้อนี้บรรยากาศ โอ้มาไวเนาะดิ แล้วจอดรถแล้ว จอดรถแล้ว ປີວ່າ
ເນາະ ແລ້ວປີແລ້ວອ່ະ
นี่นะ เพราะว่าเราจ่ายวันนี้คือว่าจ่ายเดือนเก้าอ่ะคือนี่ฮะจะจ่ายเดือนอะไรเนี่ย
ນີ້ໜຶ່ງນີ້ກໍອ່າກำลังสิจ่ายกำลังว่าสิจ่ายປີ້ລົດ แต่ว่าเราบอกว่าเราจ่ายแล้วจ่ายแล้วว่านี่ลงไป นี่คือบรรยากาศยามเช้าๆที่สนามบินสากลวัดใต้ ຂາເຂົ້າ ผู้โดยสารกำลังรอท่าสิเข้าแจกปี้ ปิดทาง เจ็ดสองแปด